ช่วงนี้นะคะทหารรักษาพระองค์ทั้ง สิบสาม กองพันนะคะก็กำลังซ้อมสวนสนามนะคะเพื่อที่จะกระทำพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์นะคะเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบนะคะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยพิธีเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะก็เหลือเวลาอีกประมาณ สาม เดือนเท่านั้นนะคะที่มีเวลาที่จะซ้อมกันนะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทหารแต่ละหน่วยเนี่ยทั้ง สิบสาม กองพันเนี่ยนะคะได้มาทำการซักซ้อมกันที่ ลานอเนกประสงค์นะคะ เขตพระราชฐานในพระองค์บางเขนนะคะหรือว่ากรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์เดิมนั่นเองนะคะ และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะเรียกได้ว่าทหารก็ซ้อมสวนสนามกันกลางสายฝนเลยทีเดียวค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าในการซ้อมสวนสนามเนี่ยนะคะทหารก็จะใส่หมวกผู้นะคะโดยที่ก็จะต้องมีการเอาพลาสติกเนี่ยมาคลุมหมวกผู้ไว้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เปียกจากสายฝนที่ตกลงมานะคะเพราะว่าจะทำให้เกิดความเสียหายนะคะ หลังจากที่ได้มีการซ้อมที่หน่วยนะหรือว่าซ้อมในหน่วยที่ตั้งเนี่ยกันมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะ ช่วงนี้ก็ต้องให้กำลังใจทหารรักษาพระองค์นะคะกันหน่อยนะคะเพราะว่าโอ้โหนะคะซ้อมกันหนักแล้วก็ซ้อมกันกลางสายฝนด้วยค่ะ เพราะทหารรักษาพระองค์นะคะคำนึงถึงเสมอว่าการสวนสนามครั้งนี้เนี่ยจะต้องทำให้ยิ่งใหญ่สวยงามและสมพระเกียรติที่สุดเพราะว่าเป็นการสวนสนามครั้งแรกในรัชกาลนะคะที่มีการสวนสนามนะของทหารรักษาพระองค์เนี่ยนะคะที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะแล้วก็เป็นครั้งสำคัญด้วยนะคะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนี่ยจะเสด็จเป็นองค์ผู้บัญชาการกองผสมนะคะนำการสวนสนามด้วยพระองค์เองค่ะ เรื่องนี้เราสามารถพูดอย่างเป็นทางการได้แล้วนะคะเพราะว่าเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะสำนักพระราชวังนะคะได้มีการออกเอกสารนะคะว่าจะมีพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์นะคะเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะโดยเหล่าทัพนะคะโดยกองบัญชาการกองทัพไทยหรือว่ากองบัญชาการทหารสูงสุดกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะคะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะจึงกราบบังคมทูลเชิญนะคะเสด็จพระราชดำเนินในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณของทหารรักษาพระองค์เป็นครั้งแรกในรัชกาลในวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยในหมายกำหนดการของสำนักพระราชวังที่มีการเผยแพร่ออกมาเนี่ยนะคะระบุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจะเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานทางประตูภูธรลีลาศไปยังลานพระราชวังดุสิต รถยนต์พระที่นั่งนะคะจะเคลื่อนที่ไปตามพระลานพระราชวังดุสิตหน้าแถวทหารรักษาพระองค์นะคะทรงตรวจพลสวนสนาม เมื่อรถยนต์พระที่นั่งเทียบที่หน้าพลับพลาประทับพระราชอาสน์หน่วยทหารรักษาพระองค์จะเดินแถวในรูปขบวนสวนสนาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับยืนที่มุกหน้าพลับพลา จากนั้นนะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะฮะซึ่งทรงเป็นองค์ผู้บัญชาการกองผสมสวนสนามนะฮะจะทรงเดินแถวสวนสนามผ่านพระพลาที่ประทับ แล้วเสด็จขึ้นมุกหน้าพลับพลา เมื่อหน่วยทหารรักษาพระองค์สวนสนามแล้วกลับประจำที่เดิมครบทุกหน่วยประทับพระราชอาสน์ จากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะกราบบังคมทูลพระกรุณาถวายพระพรชัยมงคล จบแล้วจะเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทนะทูลเกล้าถวายดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วกล่าวนำในการถวายสัตย์ปฏิญาณตน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทแล้วจะเสด็จลงจากพระพลาไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ในการนี้นะคะสำนักพระราชวังได้แจ้งว่าการแต่งกายนะคะให้แต่งเครื่องแบบเต็มยศนะคะและสายสะพายรามาธิบดีส่วนผู้เข้าเฝ้าให้แต่งเครื่องแบบเต็มยศสายสะพายสูงสุด ประกาศของสำนักพระราชวังนะคะก็ถือว่าเป็นทางการแล้วนะคะที่จะมีพิธีสวนสนามนะคะแล้วก็พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ซึ่งในสิบสองกองพันนี้นะคะก็จะมีทหารทั้งสามเหล่าทัพนะคะรวมถึงนักเรียนในร้อยจปรนะคะนักเรียนในเรือและนักเรียนในเรืออากาศนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกลมนักเรียนในร้อยนะนักเรียนในเรือและนักเรียนในเรืออากาศรักษาพระองค์ค่ะ โดยช่วงนี้นะทหาร จะมีการซ้อมกันที่ราบสิบเอ็ดเดิมเนี่ยนะคะท่ามกลางสายฝนอย่างที่ได้รายงานไปนะอย่างที่เราเห็นนะฮะ แต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้อนะคะเพราะว่าทุกคนตั้งเป้าหมายเดียวกันหมดนะว่าจะทำให้เป๊ะที่สุดพร้อมเพรียงที่สุดสง่างามที่สุดนะเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วที่สำคัญคือครั้งนี้ถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะนอกจากเป็นครั้งแรกในรัชกาลนะที่มีการสวนสนามในวันที่สามธันวาคมเช่นเดียวกับสมัยรัชกาลที่เก้านะแล้วก็ที่ลานพระราชวังดุสิตหลังจากที่มีการปรับปรุงใหม่เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะ แล้วที่สำคัญก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่สมเด็จพระบรมราชินีนะคะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาซึ่งทรงเป็นทหารรักษาพระองค์แล้วก็เป็นทหารราชองครักษ์นะคะทรงมาเป็นผู้บัญชาการกองผสมด้วยพระองค์เองนะคะ ซึ่งก็มีรายงานว่านะคะพระองค์นะก็ได้ ทอดพระเนตรนะคะการซ้อมของทหารนะผ่านรายงานอยู่นะแล้วก็เดี๋ยวในห้วงหนึ่งเนี่ยนะคะพระองค์ก็จะมาซ้อมสวนสนามกับทหารรักษาพระองค์ทั้งสิบสามกองพันด้วยพระองค์เองค่ะ อย่างที่ได้เคยรายงานไปนะคะว่านอกจากครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่พลเอกหญิงสมเด็จ พระบรมราชินีนะคะพระนางเจ้าสุทิดาเนี่ยทรงเป็นองค์ผู้บัญชาการกองผสมด้วยพระองค์เองแล้วนะคะ ในการสวนสนามครั้งนี้นะคะเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีนะคะ ก็จะทรงเป็นผู้บังคับกองพันทหารม้ารักษาพระองค์ในการนำสวนสนามในขบวนของการสวนสนามทั้งสิบสามกองพันนี้ด้วยพระองค์เองค่ะเพราะว่าพระองค์เป็นทหารม้าด้วยนะคะแล้วก็ทรงเป็นทหารซึ่งได้รับพระราชทานยศพลโทหญิงไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ พิธีนี้นะถือว่าเป็นการแสดงถึงความยิ่งใหญ่ความเกรียงไกรนะของสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนะแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ถือว่านะเรานับนับถือนะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นองค์จอมทัพไทยด้วยนะเพราะว่าพระองค์ก็ทรงเป็นทหารมายาวนานค่ะ ครั้งนี้ทหารทุกคนนะคะซึ่งถือว่าเป็นทหารของพระราชาเป็นทหารรักษาพระองค์นะคะก็พร้อมใจกันที่จะทำพิธีนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แม้ว่าจะต้องเหนื่อยนะแล้วก็ต้องสวนสนามต้องซ้อมกันกลางสายฝนก็ตามค่ะ เรามาติดตามและให้กำลังใจกันนะคะ